สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันท์ค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันพุธนะคะ วันพุธค่ะ สีเขียวค่ะ สดใสค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำน้ำเย็นๆกินกันนะคะ วันนี้เราจะทำน้ำมะม่วงค่ะ หน้านี้เป็นหน้ามะม่วงมีมะม่วงเยอะนะคะ เราก็จะมาทำน้ำมะม่วงกันค่ะ มะม่วงนี่มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ คุณผู้ชม มีวิตามินซี มีวิตามินอะไรคะ มีสังกะสีนะคะ แล้วก็มีวิตามินอื่นๆอีกมากมายนะคะ ไปค้นหาดูนะคะ กินแล้วผิวพรรณจะงามค่ะ วันนี้มะม่วงที่เราเลือกมานะคะ ก็จะเป็นมะม่วง แนะนำมะม่วงก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะนะคะ ลูกใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ต้องเลือกลูกที่ขุ่นๆหน่อยนะคะ ถึงจะหวานค่ะ น้ำดอกไม้เขาก็จะหอมแบบดอกไม้หอมๆ อันนี้ก็เป็นมะม่วงแก้วนะคะ แก้วก็จะมีรสเปรี้ยวหน่อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงอกล่องนะคะ อกล่องนี่ก็จะเป็นอกล่องเขียวนะคะ หอมหวานแล้วก็หอมแล้วก็มันค่ะ ก็จะหอมแบบมะม่วงอกล่อง แต่ที่สำคัญนะอกล่องเขียวเนี่ยจะมีความมันนะคะ หอมค่ะ ดมอย่างนี้ก็รู้ว่าหอมแล้ว หอมไหมคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ <laughs> หอมไปกับเราด้วยค่ะ จะได้หอมหอมกันใหญ่แนะนำมะม่วงไปแล้ว วันนี้เราเลือกมะม่วง3อย่างนะ3ชนิดมานะคะ เอามาปั่นในวันนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มะม่วงเนี่ยไปปอกค่ะ ปอกแล้วก็ฝานเป็นชิ้นอย่างนี้ เราก็จะมาลงใส่เครื่องปั่นนะคะ3อย่าง มะม่วงที่เป็นมะม่วงเขาเรียกว่ามะม่วงอะไรล่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้นี่ก็จะเนื้อเยอะหน่อยนะคะ 3หอมนะคะ แล้วก็ที่เอา เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อันนี้เป็นอกล่องนะคะ เนื้อเขียวดีค่ะ หวานมันค่ะ แล้วก็หอม มะม่วงแก้วก็จะมีรสเปรี้ยวหน่อย ที่เราเลือกแก้วมาก็คืออยากจะให้มีน้ำหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ เอาละค่ะ จากนั้นนะคะ พอใส่มะม่วงไปแล้วนะคะ มะม่วง3ลูกนะคะ ขนาดนี้นะคะ จากนั้นเราจะใส่น้ำสักนิดนะคะ เอาน้ำต้มสุกนะคะ เอาน้ำสัก1ถ้วยดีไหมเนี่ย ประมาณนะคะ ประมาณโดยประมาณนะคะ1ถ้วย นะคะ1ถ้วยนะคะ เกลือเล็กน้อยค่ะ เกลือลงไปค่ะ ดอกเกลือนะคะ เล็กน้อย จากนั้นเราก็จะปิดเครื่องนะคะ ปิดโถค่ะ ไม่ใช่ปิดเครื่อง จากนั้นก็เปิดเครื่อง ปั่น ปั่นให้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้ละเอียดเนื้อเนียนนะคะ เนื้อเนียนไหมคะ เนื้อเนียนนะคะ น้ำจะน้อยไปไหม ถ้าน้ำข้นไปนะคะ คุณผู้ชมก็อาจจะเติมน้ำได้อีกนะคะ ดูความกลมกลืนของ เขาเรียกอะไรล่ะ ดูความกลมกลืนของเนื้อมะม่วงนะคะ เอาอย่าให้ข้นมากนะคะ ข้นมากเลยเดี๋ยวจะไม่อร่อยไปนะคะ เอานะคะ น้ำ2ถ้วย เอาละค่ะ เราก็ปั่นให้เนียนนะคะ ให้เนียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขอชิมสักนิดนะคะ คุณผู้ชม ชิมสักนิดนึง นิดเดียว นิดเดียว ชิมนิดเดียวว่า หอมขนาดไหน เดี๋ยวเราจะกรองนะคะ กรองด้วยผ้าขาวบาง หรือว่าบางคนอาจจะไม่กรองก็ได้ หรือจะกรองด้วยกระชอนก็ได้นะคะ ชิมนิดนะคะ หอมนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ <laughs> เกลืออีกสักนิดนะคะ เกลือสัก1ช้อนชาค่ะนะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานแล่มๆนิดหนึ่งก็อาจจะเติมน้ำตาลได้ เติมน้ำตาลลงไปได้นะคะ หวานนิดๆ ให้กลมกล่อมนะคะ เราจะเติมน้ำตาลสักครึ่งถ้วยนะคะ น้ำเชื่อมค่ะ น้ำเชื่อมครึ่งถ้วยค่ะ แต่ถ้าใครชอบหวาน นะคะ ก็ ถ้าใครชอบหวานธรรมชาติก็ไม่ต้องเติม แต่ถ้าใครชอบหวานนิดๆก็เติมไปสักนิดหนึ่ง น้ำเชื่อมเราใช้น้ำตาลทรายแดง เราจะไม่กรองก็ได้นะคะ ก็ดีค่ะอย่างนี้ ขอชิมอีกครั้งนะคะ คุณผู้ชม ชิมไปกับเราด้วยนะคะ <laughs> กำลังอร่อยแล้วค่ะ ออกเปรี้ยวนำนะคะ เราต้องชิมให้เปรี้ยวนำนะคะ คุณผู้ชม อย่า ชิมเปรี้ยวนำนะคะ รสชาตินี่ชิมตามต้องการเลยนะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้น เราก็จะเทใส่ขวดนะคะ ใส่ขวดอันนี้นะคะ เห็นไหมคะ คนดีนะคะ กำลังดีแล้วค่ะ อันนี้ออกก่อนนะคะ หลบก่อนนะคะ เครื่องออกก่อนนะคะ ตอนนี้เราจะจัดเสิร์ฟแล้วค่ะ อันนี้ถ้าใครจะไปแช่ในตู้เย็นก็ได้ หรือแช่น้ำแข็งก็ได้ หรือใครจะใส่น้ำแข็งไปก็ได้นะคะ ได้หลายแบบนะคะ เอาละค่ะ เราก็จะจัดเสิร์ฟนะคะ เราจะใส่น้ำแข็งสักก้อนหนึ่งนะคะ ก้อนเล็กๆค่ะ เพื่อให้มีความเย็น หรือบางคนอาจจะชอบเอาไปแช่ เอาอย่างเงี้ยไปแช่ก็ได้นะคะ เสิร์ฟนะคะ ใส่ถ้วย กรองก็ได้ไม่กรองก็ได้นะคะ แต่ไม่กรองก็ดีแล้วค่ะ เพราะเราปั่นละเอียดนะคะ เห็นไหมคะ เหลืองน่ารับประทานเลยค่ะ <laughs> เหลืองนะคะ เหลืองน่ารับประทานค่ะ สีสวยค่ะ มะม่วง3แบบนะคะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ นะคะ เอาแก้วเดียวก่อนนะคะ ขอเป็นแก้วเดียวก่อนนะคะ เนี่ย อย่างเงี้ยเสิร์ฟได้เลยนะคะ 1ถ้วยนะคะ เย็นค่ะ อร่อยนะคะ คุณผู้ชม เราอาจจะฝานมะม่วงไว้ตรงนี้ก็สักชิ้นหนึ่งก็ดีนะคะ แต่ต้องเป็นมะม่วงที่ห่ามๆหน่อยนะคะ เพราะมันงอมมันจะไม่สวยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ขวดนะคะ เห็นไหมขวดของเราน่ารักไหมคะคุณผู้ชม ขวดของเราน่ารักนะคะ <laughs> นี่ค่ะขวด ใส่ขวด เป็นของฝันของฝากค่ะ ปิดค่ะ เห็นไหมคะ น่ารักไหมคะ ที่เหลืออีกสักขวดดีไหม จะได้สวยๆ ใครชอบหวานมากก็เติมน้ำตาล เติมน้ำเชื่อมได้นะคะ เดี๋ยววิธีการทำน้ำเชื่อม เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ปิดฝาค่ะ เห็นไหมคะ น่ารักไหมคะ <laughs> ใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ใส่ขวดนะคะ เห็นไหมคะ น่ารักค่ะ เดี๋ยวนี้ใส่น้ำแข็งอีกสักก้อนนึงค่ะ ตอนนี้มันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครอยากเอาไว้ อย่างนี้ต้องกินเลยนะคะ แช่เย็นแล้วกินเลยค่ะ ปั่นเสร็จนะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะเอาไว้ที่แช่ไว้นะคะ เราต้องเอาไปผ่านความร้อนสักหน่อยนะคะ เพื่อให้น้ำมะม่วงของเราโอเคค่ะ แต่ถ้าอย่างนี้กินเลยค่ะ ปั่นแล้วกินเลยนะคะ กินพอดีค่ะ ไม่ได้กินเลย อร่อยค่ะ อร่อยมากนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นของฝันของฝากใส่บาตรฝากคนข้างเคียงนะคะ ได้หมดเลยค่ะนะคะ โชว์ไว้ก่อนนะคะ <laughs> เหลืองอร่ามค่ะ สวยงามนะคะ คุณผู้ชมเวลาเราใส่น้ำแข็งแล้วนะคะ เราก็คนสักนิดหนึ่ง ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานมากก็เติมน้ำเชื่อมอีกสักช้อนก็ได้ค่ะ ชิมด้วยกันนะคะ <laughs> มะม่วงมีประโยชน์นะคะ กินแล้วผิวพรรณสวยงามค่ะ มีวิตามินอ e ด้วยนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีที่สำคัญนะ วิตามินซีค่ะ แล้วก็มีวิตามินเขาเรียกอะไร สังกะสีนะคะ หวานกำลังดีค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมชอบหวานก็เติมได้ รสชาตินี้นะคะ ชิมความต้องตามต้องการเลยค่ะ ตามใจปรารถนาค่ะ นะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนทั้งหมดจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ หน้านี้ทำน้ำปั่นกินเองนะคะ มีประโยชน์มีผลไม้หลายอย่างที่สามารถมาปั่นได้ การกินเป็นชิ้น กับการกินปั่นนะมันก็มีข้อแตกต่างกันนะคะ ลองไปศึกษาดูนะคะ กินทั้งชิ้นกินทั้งปั่น มันก็ดีทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ กินทั้งชิ้นมันก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง แต่ว่ากินปั่นเนี่ยมันจะแบบย่อยได้ง่ายค่ะ ย่อยง่ายค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยไปกับเราด้วยนะคะคุณผู้ชม เวลากินนะคะ กินขนมกินอาหารเนี่ยมันต้องกินให้เป็นเวลาใส่ไปนะคะ อย่าพกกลืนเลยนะคะ อมไว้นิดหน่อยเพื่อดูรสชาติ มีรสชาติอะไรบ้างโปรดสังเกต หอมหวานมัน นะคะ อย่าลืมนะคะ มะม่วง3อย่างจะเข้ากันดีค่ะ 1 มะม่วงอกร่อง 2 มะม่วงแก้ว 3 มะม่วงน้ำดอกไม้ ตอนนี้มะม่วงแก้ว ถ้าใครชอบมะม่วงแก้วหามๆก็หามได้นะคะ เพราะว่าถ้ามะม่วงแก้วหามเนี่ยมันก็จะมันเปรี้ยวๆ สำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาเราซดไปเนี่ยนะคะ กินแล้วต้องพิจารณาค่ะ หมั่นสังเกตวิเคราะห์พินิจพิเคราะห์นะคะ อันดับแรกที่เราซดเข้าไปเนี่ย จมูกก็จะไปดมกับกลิ่นของน้ำมะม่วงนะคะ มันก็จะมีอะไรนะคะ หอมได้ความหอมสดชื่น ความเย็น กินเข้าไปก็สดชื่น อมสักนิดนึงแล้วค่อยกลืน ค่อยๆกลืนลงไป ก็จะมีรสชาติของมะม่วง หอมหวานมัน หอมต้องสัมผัสเป็นอันดับแรกนะคะ เพราะจมูกเราเนี่ยหอมก่อนนะคะ หอมหวานแล้วก็มัน แล้วก็มีเค็มนิดๆไปตัดกับหวาน มันทำให้ รสหวานเนี่ยนะคะ มันจะเข้มข้นขึ้นในเมื่อเกลือลงไป เกลือนี้อย่าเยอะมากนะคะ เกลือก็กินแต่พอควรค่ะ ตามมาตรฐานของการกินเกลือนะคะ ดอกเกลือนี่มันก็จะออกหวานๆอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณผู้ชม นะคะ เวลาใช้ดอกเกลือนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ การทำน้ำมะม่วงปั่นนะคะ อย่าลืมนะคะ ปั่นกินเองนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ก็สำเร็จลงแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย แล้วก็กดติดตามนะคะ แล้วพบกันครั้งต่อไปนะคะ มะม่วงปั่นค่ะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวไปแจกเพื่อนบ้านก่อนนะคะ แล้วพบกันนะคะ แล้วพบกันครั้งต่อไปนะคะคุณผู้ชม อย่าลืมนะคะ ไลค์แชร์ให้เราด้วย และที่สำคัญนะคะ เราชอบคนติดตามนะคะ ติดตามเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันครั้งต่อไปนะคะ น้ำมะม่วงปั่นนะคะ สีสวยงามนะคะ